เอ้า เตรียมพร้อมสิไปไส ไปหาหยังงอเนี่ย
เอ้า โอ้ย สวัสดีครับ
โอ้ สิไปไส
โอ้ย มื้อนี้หูยินข่าวว่าเขาว่าปลาขึ้นหลาย เขาได้ปลาหลาย ว่าสิลองไปเบิ่ง
บ่ ไปลองเบิ่งหา
โอ้ย สวัสดีครับ เปิดช่องก่อน สวัสดีครับ ขอฝากช่องนี้นะครับเด้อ ช่องน้อยๆ คุณตะเปิดใหม่ คนก็บ่ได้หลายดอก แต่จังใดจังใดก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ได้หลายแน่เด้อครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หนองกับช่องไอ้เด็กอุบลคนตะการเด้อครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นี่เด้อครับ ไปพ้อกันอยู่หนองพุ้นนะครับ ลงเซ่ ลงเซ่ครับ
ครับ
อย่าไปยาก จอดก่อนที่นี่ ใกล้ๆ นี่ดิ นี่ดิ ตัวหมดอยู่บ่เพื่อน แต่ว่าเฮาว่ามันไปแล้วบ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวเราไม่เข้า
ขึ้นนะครับ บาดนี้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวขึ้นเรือได้บ่ล่ะ
เบิ่งก่อน
ขึ้นหลายเลยเฮ้ย
ฮะ
ไปพูดก่อน
มาเฮาอยู่ก่อนบ่
เออ เอาตีนขึ้นก่อน
ขึ้นได้บ่ล่ะบาดนี้ เบิ่งเอาครับพี่น้อง หน่อยหรือหลาย อุ้ย โมโหคือกันบาดเดียว หนีเมือแล้วบาดนี้
ค่ำแล้ว
ค่ำแล้ว
พี่น้อง
พอดี
เมือข้าวปุ้นไก่ครับ คนบ้านโคกมาหากินปลา
รอบเดียวพอดีแล้วครับนี่ ค่ำพอดี ซ้ำนี่ก็พอได้ปิ้งกินแลงแล้วครอบครัวอยู่แล้วครับ
กินเบิดคุ้ม คุ้มเทิงของกล้องนั่น ประมาณ 20 หลังคากินบ่เบิด
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี่แหละครับ เพราะว่าโอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ แต่ว่ารักผมยาวๆ แน่